พี่เนี่ยไม่ต้องพี่ กินข้าวจ้า จำร้านเมื่อไหร่นะจำน้องยุ่งเมื่อไหร่
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ขึ้นหลาย
เราจะไปนอนที่เดิมที่มีหมาเหรอคะแม่พึ่งใช่ค่ะ
น้องยงผู้ใหญ่ขึ้นหลาย
ที่หมามันเห่าแล้วไม่มีเจ้าของนั่นน่ะ ที่นั้นก็มีโจ๊ก
อืม
นี่จะเป็นอย่างไง
โจ๊กนั่นนะเขาให้ซื้อเขาไม่ได้ให้กินฟรีเด้อยู่โรงแรมอ่ะนะ
เอ้าเขาบอกจะติดป้ายไว้เนาะ
อืม
เขาใจผิดเบิด
ไปติละแม่เขาสิได้โทรนำพอเจ้าให้ไปจ่ายเงินบัด โทรนำไปจ่ายแค่ตัวเขาสิว่าขโมยของเขาเนี่ย
ได้แล้วเนาะพี่น้อง
เมื่อก็เอามากินก่อนแล้วไปเบิ่งเขาติดแล้วจะไปจ่ายอีก
จากนั้นฮะเป็นเอฟซีธิดาลาวเนาะธิดาลาว
กินจนสิอิ่มเลย
ไปพักจะขึ้นเลยหันสามคืนแล้ว
เออ
ค่ะ
เขาหูจักบ่บัดนี้บ่
มีข้าว
ข้าวนั่นไง
นี่ครับ
พระเจ้าว่างั้นเหรอ
ข้าวเหนียวไก่อยู่ในรถไปเอาออกมากินกินอยู่นี่ไม่หมดเราก็ต้องทิ้ง
เฮ็ดแถวได้ไปกินข้าวเหนียวแล้วนี่
ข้าวเหนียวไก่ย่าง ไปเอาออกมาเลยกับถุงบักโม่ ถุงเนื้อกินออกมาทั้งเบิดเลย
แต่มันไม่ได้ไปเลย
กินมันทำมันสิเหม็นในรถมันก็สิหมอกไปหันนะนะ วิธีกินไก่ของมัน
ความยุ่ง
อืม สิบนิ้วเลย
สิบนิ้ว
มือเจอเนี่ย
คันมีพ่อยี่สิบนิ้วกันสิใส่เบิด
ประมาณจะ
เวลาเก่าป่ะ
เก้าโมงสิบโมงนี่นะ
อ๋อทำเก่า
ลูกชิ้นก็เหลือ
เอาเลยครับ กินไม่เป็นเลย อันนี้ก็เอินเมนูอย่างก็
ชาบูค่ะ
ชาบู
หมูกระทะ
แม่เจี๊ยบข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
หมากระทุหมูกระทะ
คุณครูเป็นคนสอนเต้นป่ะ
โอ้ข้าวเหนียวเลย
ซ้อนฟอนค่ะ
เอาสอนสอนสอนไอ้ออกแบบท่า
อ๋อ <laughs> ว่าได้เป็นคุณครูว่าได้เป็นหยังเลยค่ะการเดาๆคือกันล่ะค่ะ
ได้ แม่ได้บอกกันเมื่อก่อนช่วงต้องขอให้อยู่
ข้าวต้มมันก็จะเป็นอย่างหยังธิดา เขาที่เอาเขาใส่ถ้วยแล้วก็ตักน้ำซุปลงไปใส่
ใช่
เป็นข้าวต้มเลย
อืมนี่กินข้าวต้มไม่ได้ยากเลย
อันอันนี้สุกไหม
แต่ว่าฝั่งนี้เผ็ดเด้
สุก
ฝั่งนี้ไอ้
น้ำซุปฟังสิ
ฝั่งนี้น้ำซุปอัน เจียวฮ้อน
ก็ให้ส่งมาหนึ่ง
เขาอ่ะ
สุกเลยได้เนาะนี่เนาะ
ส่ง คุณนายก็ให้ส่งทางไหนนี่
ปิ้นไปส่ง ที่เราปิ้นให้วันนั้นน่ะไม่ถูก
เขาให้ส่งวันนี้นะ
ไม่เพื่อนไปเจรจาคู่แล้วคู่บอกว่ามืออื่นก็ได้ เพราะว่าเพื่อนเอาไปส่งแล้วคู่บอกว่ามันบ่แม่นแบบนี้ก็เลยสิไปเฮ็ดไปไม่มืออื่น
แก้วบอกถ้วย
เรื่องถือมานำเลย
กินข้าวด้วยกันนะคะ
เอาผัดข้าวเจ้าใส่แม่จะทำให้ข้าวต้ม
อืมน้องป่านี่ถนัดซ้ายเนาะ
ไม่ได้ยากเลย
เอา แม่ก็ลืมดูเราอยู่ด้วยกัน ถนัดซ้ายเหรอลูก
ชนกันนะดิขวากับซ้ายดิเนี่ย <laughs> นี่ขนาดยังไม่ชิดกันนะเนี่ย
ลุงจันคิดถูกมากเลย เอาถ้วยยางมาเอาถ้วย
ถ้วยยางตรงไหนถ้วยกระดาษนั่น
ยังไม่ได้ล้าง
ย่านธิดาลาวเดี๋ยวล้างถ้วย
ย่านที่ได้ได้ล้างถ้วย
ถ้วยกระดาษก็ไปล้างเหมือนเดิมแหละ
ข้าวเหนียวเหรอคะ
ไว้ใส่พวกนี้อีก
ฉันบอกตะวันมือเสาครับยายรุ่น
นี่ไงไอ้หมวกไอ้หน้ากากน้องเนี่ย
ได้ไปลองน้อง
กากจะมาหลอกเลยเนี่ย
หลอกกับของแล้วนี่
หน้ากากน้องน้ำโดเนี่ย
ดูลองใส่ดูหน่อย
เอา
เอ๊ะเอาไปใส่หลอกน้องนับโดดีกว่า
เอาไปเรื่องเรื่องเรื่อง
น้องนับ
หลอกไม่ยานทำเจ้าของ
เออบ่ได้ย่านเด้อ
ใช่กินเขาเหรอ
กินจิ้มกับอะไร ให้นั่งอ้อมกันสาม
อืม
ผู้ใดกิน
ได้
มันก็ให้หนูเอิญแม่ให้หนีเนาะ
เอากับระลึกหาเพื่อนตัวใส่งาน ของเพื่อนน่ะ
ก็ย่าน
ย่านเป็นอย่างรู้
จักโมงค่ะแฟนจักโมง
ดูหาแล้วล่ะเฮ้ยโอ้
วันนั้นยังกอดลูกอยู่เลย
นี่
อุ้ยงานค่ะ
ไม่ ไม่ต้องขยับ
คนดูไม่ถึงนะ
กินแต่ว่าจะเดินเดินเอา
อ้าว
เอาเลยนั่งเลยอันนี้คืออย่างนี้
มกโอ้มก
ปลาปลาหนึ่ง
บนน้ำหาข้าวเหนียวเสร็จเลย
นี่คนเดียว
โอ้ยไม่ได้แล้ว
ปลากลางเด้เบิ่งเด้อ
นี่เขาต้มเขาเฮ็ดจังซี่อยู่โรงแรม
แล้วจริงๆเขาทำอย่างนั้นจริงๆเอาก็ไม่อิ่มก็ใส่อีกสิลูก
อิ่มหย่อนมาเลย
เอางี้เอาน้ำซุปเทใส่ถุง
อืม
เอากลับไปนั่ง
เออเทใส่ถุงเก่าเลย
อ้าวเป็นอย่างน้ำโมก็คือลุงสั้น
เอากระลูกลุงสั้นเนาะน้ำโมคือมือลุงสั้นกับขาข้อปลาพิมพ์ดอยแล้ว ถามแปลกค่ะแปลก
อันตรายแต่คำถาม
ชักจะซิปเข้าบ้านเลย
ลุงสั้นก็คือน้ำโม
ครับจะเหลือง
อาจจะเรียกไอ้หมู
มันสุกหรือยังนะ ให้เนื้อมันแดง
ฟังฟังอยู่ซุป
ลุงสั้นคือน้ำโมหรือน้ำโมคือลุงสั้น
ลุงสั้นคือน้ำโมค่ะ
มา
มันใส่สูตรมังกรเด้ เกิดพ่อก็ได้สองปีนึงเขาอ่านซื้อพระอาจารย์ประกรณ์กันตวีโล ยางลงลงไปหน่อยน้องตาขึ้นมาตั้งซื้อขึ้นหนู แต่งอเขาก็ได้สองปีเครื่องเงินลงตาจะมาหาคือ
เพราะว่าจะฟ้องอันต่างซื้อที่เพิ่นสิ
หน่อยน้องตาขึ้นมาตั้งซื้อขึ้นหนูแหละ
เอาถ้วยมาพี่ตักให้สิเอาวะ
สุกแล้ว
เขาดีกว่า
มันก็อยากให้จะบอกได้ยิน
ให้มันกินแบบหญิง ก็เลยเป็นดี แต่ยิ่งเจ้าเนี่ย
เออเป็นดีเลย
ไอ้ไอ้แขกมาหอดจักโมงน้องตาม ก็ถามไปเข้าบ่ แล้วติดตามไปบ่เรื่องไหน
น่าจะตัวเลย
ต้องใส่ข้อนี้
สวรรค์
ข้อสวรรค์ รถตัวนี้อยู่เล่าเหรอ
ตัวนี้อยู่ทางอันนี้ทนกลางเต็นท์นอน
เพราะผู้ได้ดำจะเป็นคนผ้าเข้าเขาไปไทย
ไม่ได้ที่เมืองไหน
ไทยอยู่บ้านตานาง ตามเข้าหาบน้ำเหมือนกันไม่ใช่เหรอบ้านอะไรนะแกบอกว่า
อยู่อาจจะทำทอง
ใกล้ๆกับวัดที่เข้าไปน่ะ มีครบเลยอยู่หัน
วัดอะไร
ไม่ใช่วัดมันเป็นหมู่บ้าน เข้าไปในซอกหลีกคือกันเลยเห็นไหม เข้าไปเลยสิไปบอก
น้องยุ่งไม่กินเหรอลูก กินแล้วค่ะ
โยมเขารักษาหุ่น
ไปกันว่านักกินไปก่อนมัวเนาะ มื่อเขาก่อนไว้ไทยเนาะมันจะหกเนาะ
มืออื่นเขาน่าจะทายว่าท่านแบบ พอ สี่โมงแรกเขาเจ้าก็น่าจะหาบแปะแล้วแล้วนะ
หาบจริงหรือหาบเล่น
หาบจริงหาบหาบน้ำสาบเขาไปใส่ใส่แองอยู่บ้านเฮียนไหนเฮียนมัน แล้วก็นุ่งซิงเฮียนเอิร์กออกมาอาบน้ำ
บอกเขาว่าเด้อผู้ใดอาบหลายมันสิพากันเด้อมันเป็นแบบนี้
คือวิไลวันเนี่ยต้องลงเสือสินเช่นเอออาบน้ำวันชั่วโมงหนึ่งเนี่ยมันต้องทายกลับไปกลับมาหลายตัว
มันหนาว
บัดนี้เราบัดนี้เดี๋ยวพิษกันก็ผู้กำกับ
เจ้าเชื่อเนี่ย
ขันขันรู้แต่เด็ก
บอกกล้าแข็งตายข้างคนหรอก
ว่าตัว
ตุ่มโฮมอาบเลยตัว
เจ้าย่านนะเจ้ากอดจีด้านไฟอาบเลยแล้วคนรู้ไฟเลย
ไอแดงว่าไหนมาล่ำเนาะคันมากคือสีมวนนะคะ ตื่นเช้าขึ้นเพิ่นบ่อยากเมื่อเนี่ยโอ้ยคนเฮานี่ไปแซงมันก็ลึงหันเนาะบ่คิดฮอดเฮียนฮอดซ่านก็เงินใจเจ้าของอยู่ดอกมันนั่งจมผู้เดียว
กลับมานอนเงียนจะขึ้น
บ่อยนอน
บ่ได้นอนจังคืน ตอนแรกว่าสิไปบ้านแม่เฒ่ายักสามมื้อไปได้คืนเดียว
เอ้าโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ไม่มีแบตอยู่ไหน นั่น
หืม
โทรศัพท์เครื่อง
ในกระเป๋าชมพู
โอ้ลองมาบ่ต้นฉบับอีกอ่ะ
พลังเสียจากว่าต้นฉบับมาเต อ้าวหลวงเหรอ
ลองมาต้นฉบับอีก
จำได้พร้อมอีกเด้ โอ้ยสมเขาเป็น เอฟ ซี อยู่ดอก
พี่เจ้านาย โอ้หมดแล้ว
ยังจักเลย
อันนี้ออกมาเออเอา มันจะเปิดแล้วล่ะ
นะมันคักแต่ละ
สุดยอด
คักกว่าธิดาอีก
เก่ง
ปีละสามปี
สอง
สองปีกว่าบ่ถึงสามปีสั่น
สองปีกว่า
อืมลูกของอัด
ลูกนักดนตรีครับ
ลูกของอัดเนาะ
ได้จ้านา
มังกรแปดเสียน
เอาแล้วก็รุ่นคักเลย
สู่เด้ออ้อมแค้นอ้อมจัน บ่ลองเด้เพลงผู้อื่น
แม่มาหอแต่บ่
อืม
เบิดอีบ่อะไรเจ้
โอละนอกับอัน
ผมไม่ทำไม่ถูกนะ
สู่เด้อเหมือนเพลงได้อยู่คำเดียวกันบ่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 ได้แค่สองพยางค์
วันนี้บอกเลยว่าผมเลย
เออสิ
อุ้ยหน่อย
โอละนอเด้อ
อ่า
เปิดเปิดซาวแคนใน YouTube ให้เพิ่นน่ะนะเพิ่นเอามือกล่องหูนะอุ้ยนอ สองคำนะ
ซ่อนแบบแบ่งครึ่งหรือเปล่าแบ่งครึ่งบักแบ่งครึ่งบักแบ่งครึ่งบักอะไรเว้ย แบ่งครึ่งบักแบ่งครึ่งบักอะไร บอกกันแบ่งครึ่งมันก็นั่นด่านเขา ไปคือเขาพร้อมเนี่ย
มาเว้าถอนตอนเพลงอัน
เอาเอา ไอ้ใบนั้นโอ้ยไปให้อาจารย์ต้นปีนหน่อยมา ทะเบียนบ้าน
อ๋อ
อ๋อไม่เป็นไร หน้าด่านก็มีเครื่องปริ้นถ่ายเอกสารอ่ะ เพราะว่ามันสิได้ปริ้น สำเนาอันคู่มือรถ แล้วก็ปริ้นพาสปอร์ต
มันจะมาเราอาบน้ำไปแล้วเราไม่ต้องอาบมันก็ได้
เนาะ
อาบแต่เฮิง
อาบแล้วมันมันจะมา ถ้าอาบน้ำตั้งแต่โห
โอ้ทั้งสาหู
สระผมด้วยใช่ไหม
ได้กัน
ไม่ต้องอาบบ่อยหรอกเนาะเราไม่ได้ทำงานเนาะ อากาศก็เย็นเนาะ
เดี๋ยวพี่ยินอาบน้ำเด้อ
นอนเลย แต่ถ้าเราล้างหน้าเราไม่อาบน้ำมันก็ยังเหมือนเดิม
แปลกๆอ่ะ
อืม
พี่วิลลี่
นะ
บ่ต้องล้างหน้าบ่ต้องอันอันนั้น
เป็นสีเลยเหรอ
แม่นค่ะ เป็นบ่แปลก
เอาสรุปตกลงจะนอนกับใครวันนี้ ฮะ
ๆไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้หรอ
ผมอยากห้องก่อนไหมผมอยากคนห้องก่อน